สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า กินตำกุ้งสดแซ่บๆด้วยจ้าฟังไปได้ ผักอันนี้มาแต่ตลาด บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นหยังเนาะบ้านทางหมู่เจ้าเอิ้นหยังเนาะจ้ะ อันชัยภูมินี่เอิ้นบัวแดงบัวแบ้เนาะบัวแดงบัวแบ้บัวน้อยจังซี่ล่ะ
บัวแดงนะมันอันดอกบัวสีม่วงๆบ่
บ่แน่ใจคือกันมันซ้ำนี่เด้
อืม
ใบมันซ้ำนี่เด้ เอิ้นบัวแบ้ล่ะอะ ตั้งชื่อให้มันโลดเพราะว่าอยู่ชัยภูมิเอิ้นนี่เอิ้นบัวแบ้
ดูที่โน้นนะครับ ไอ้ปุ่นไปรู้ที่พูดแล้วลูกตา ยายปิดเสียงน้องเด้อไปยะไปยะไปมาแล้วกันเด้อ น้องจังอยู่ปุ่นเด้อ อยู่น้ำมันน้องอะแม่แต่ว่าเขาจะเฮ็ดให้มันเป็นดอกน้อยๆซื่อๆอะแม่
มันเป็นสายพันธุ์นี้เลย
อืม
น้อยซ้ำนี่
อืม
คิดว่า <laughs> อีกอันนึงเอิ้นผักคะน้องมาสีเขียว
สีเขียวก็มีติ
สีเขียวมันเป็นผักคะน้องมาเป็น แต่ว่าใบ มันคือใบผักตบเนี่ย
อืม
คล้ายๆใบผักตบ นี่ละพี่น้องตำกุ้งสดเนาะจ้ะแล้วก็จะมากินกับบัวแบ้ แล้วก็ เมล็ดกระถินผักบุ้ง หน่อไม้หวานๆกรอบๆอันนี้หน่อไม้ดิบเด้อจ้ะพันหวาน ผักขึ้นช่ายแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันนี่แหละกุ้งสดพริก เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็โอ้ยได้อันนี้มาพี่น้องแซ่บแซ่บบักม่วง บักม่วงบ้านเฮาเอิ้น บักม่วงก็ยังมีแอปเปิลอีกบักม่วงแอปเปิลทางคนท้องเอิ้นหยัง
ก็ม่วงแอปเปิลนี่แหละ
บักม่วงแอปเปิลนี่ละจ้ะชื่อน่ารักเนาะ หน่วยก็น่ารักคือชื่อเด้
แม่น
หน่วยก็คือแอปเปิลเด้อจ้ะ มันมีอีกพันธุ์หนึ่งหน่วยแดงๆจักรพรรดินะแดงจักรพรรดิ
คนละอันนั้นบ่
คล้ายๆกันนี่แหละกินเข้าไปแต่ก็คนละกินอยู่เด้
บ่
กินปีนั้นหน่วยไงชมแพ ตัดกิน
หวานบ่
เนื้อแบบเต็มหวานฉ่ำ เค็มซ้ำมัน
น้ำเขาเจ้าคือหลายแท้เจ้าของบ่มักกินมะเขือเทศเจ้าของก็เลยไปใส่มะเขือเทศไปแหม
น้ำหลายแท้ แม่น
โอ้เขาเจ้า คิดฮอดมะเขือเทศตอนนั้นเนาะ <laughs> อยู่บ้าน
ใส่ลงไปเลย ขึ้นฉ่ายด้วยยิ่งแซ่บค่ะ เพิ่งหู้มื้อได้กินมื้อนั่นล่ะ <laughs> โคเละโคเละโคเละค่ะบัดนี้ พี่น้อง จากนั้นเราก็โคเละโคเละให้ทุกอย่างมันเข้ากัน นี่แหละ
คือจะเผ็ดแท้
ไปให้มันเบิด จงไว้เฮ็ดหยัง
เนาะหน่อยๆหนึ่ง
เพิ่มความหวานอีกจักหน่อยนึงก่อน เปรี้ยวๆหวานๆนะ เดี๋ยวใส่กุ้งอีก แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วมันเนี่ย <laughs> พี่น้องซิมก่อนจังใส่กุ้ง ถ้ามันแซ่บก็คือแซ่บบัดนี้ เบิ่งนิ้วมือ <laughs> แซ่บดุดนิ้ว รสชาติเอาบ่สีนัวคักบัดนี้พี่น้อง กุ้งลงไป10 โต20 โตก็ว่าไป ก็100แล้ว <laughs> นี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามัน
มันก็สิคือจั่งใส่ยำเดะล่ะเนาะ
แม่น ทั้งใส่หลายทั้งจังสี่แล้วค่ะ ไม่พลาด ถ้าฉันตำเนี่ยไม่พลาดค่ะตำบอก
อืม
เอาบอก นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือช็อตเด็ดนะคะ
น้ำลายไหล
ตำ <laughs> เฮีย อย่าเฮียแม่หล่ะมันยังไม่หน่อย
เหี่ยก็เหี่ยโตกุ้งเด้หั้น
แต่ไม่เป็นไรฉันรับประทานเอง
ฉันกินได้
ฉันกินได้ ฉันไม่ตีแล้วค่ะ น้องน้องน้องบ่ฮีนะคะน้องอยู่บ่ มากินน้ำกัน น้องบ่ฮีค่ะ น้องบ่ฮี เนี่ยเราก็ซ้ำมัน มื้อนี้มีหมู่กินคือสิแซ่บอยู่ดอก ขาหยัง
เล็งอยู่
เลี้ยงกุ้งจ้ะ
อืม ตำไป
กินกับบัวแดงบัวแบ่
ลองดูซิ
มันเข้ากันจริงๆนะ มันเข้ากันอีหลี เพิ่งหูอะ เพิ่นขายอยู่บ้านเพิ่นตำแป้งสิล่ะ
บ่
เพิ่นขายกับผักหอมเปรย์มาตำได้กัน
ก็เห็นแต่ผักหอมเปรย์บ่เคยเห็นผักขึ้นฉ่าย
เดี๋ยวนั้นมาเข้ากันอยู่ติว่าซั่นในตลาด ต้องลองนะ ไม่ใช่เขากินตำบักหุ่งหลายๆ
อืม
ถ้ามีผัก หมอนใส่หมอนใส่
กุ้งตัวใหญ่
หน่อไม้บ่ได้ต้มชิมเบิ่งเป็นไง
ซิมมันกันนะ
ชิมไป
อืม ไม่เคยกินอยู่ ก็ต้องเอาหางออกกันบ่
กินไปเลย
บ่
หน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ พันธุ์เพชรน้ำผึ้งไม่ต้องต้ม ไม่ต้องลวกก็กินได้ อ่าคือยอดมะพร้าวอ่อน
อืม
แซ่บเนาะ
อืม ค่ะเพื่อนหนึ่ง อันนี้ก็ต้องปอกนะ
นะ ความใหญ่สั่นอะ มันจังไง หน้าแห้งไงอยู่แล้ว พี่น้อง โปวดผักแล้วเด้อมื้อนี้ ผักก็น้องมาทั้งแซ่บแซ่บกว่าเนี่ยมันจะมีกิน กินกว่าผักอันเนี้ย
เก็บไปย่าง
กินหอม
เก็บไปย่าง
ๆเข้ากันแท้ ปกติจะกินแต่กับกุ้งแช่น้ำปลา
อืม
คิดว่ามันกับตำบักหุ่งมันสิบ่เข้าคุณชาย แต่ปรากฏว่ามันเข้า แซ่บจนปากบ่ออก <laughs>
เผ็ดแซ่บ
เจ๊แวน เจ๊แวนแล้วสู้ตายมั้งนี่ เพราะว่าเราหิว
กินมวลหาเบอร์สามหน่วยนะคะ
<laughs> แล้วบ่เคยแบบ บ่เคยได้มาออกคลิปน้ำ
อืม
มาออกคลิปเจ้าเนี่ยแล้วถ่าโดน <laughs> เกือบแม่นขาแม่ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยเด้อ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ อย่าลืมผักบุ้ง
แซ่บดีผักบุ้ง
ผักบุ้งปลูกตามธรรมชาติ ตามมีตามเกิด <laughs> กระเทียม
ออร์แกนิกเนาะ
ใช่ ออร์แกนิก ผักออร์แกนิกด้วยเนี่ยจ้ะ ทุกอย่างเลยอะ เห็นบ่บักกะถินก็เก็บอยู่ข้างรั้วอยู่บ้าน บ่ได้ถางมันถิ่ม ผักบุ้งเขาก็ปลูกกินเอง กระเทียมหน่อยแซ่บนะ
อืม
กระเทียมชัยภูมินั่นน่ะ
หอม
ปลูกอยู่ไฮ่อ้อย
อืม
ปลูกใกล้กันน่ะกับบักเอือ
อืม ถ้าจะปลูกยามใดว่าเป็นก็บ่ลงหัวนะ
มันปลูกอยู่ไฮ่ ดินมันดี
อืมเป็นดินพร้อม
ดินบำรุงมันดี ดินมันปลูกอ้อยทุกปีอะ ดิน
อืม
ปลูกมาหลาย 10 ปี 20 ปี เอาขี้อ้อยมาลง
อืม
มันก็งาม
เขาเจ้าชอบปลูกหันบ่เห็นเขาเจ้าเอาหยังมาลงเอาแต่กากน้ำตาลมาลง
อันนั้นพ่อแล้วบำรุงดี นี่นะ
ที่เจ้าของมา
สูบน้ำได้แม่น ติดแผงโซลาร์พร้อม
อืม
ติดจั่งซี้
อืม
หอมกว่าปลูก เขากินคำยังไงแบบบ่เกรงใจเด้อค่ะ บ่เกรงใจหมู่ใจพวก
แล้วคนอ้วนมากินแป้ง
ไม่ใช่ กินแบบบ่เกรงใจดอก
ลงตอนยามคืนเนาะเขามาเปิดเบิ่งเนาะ อยากเลย
โอ้ยยามไปตัดคลิปนี่ท้องฮ้องจอกจอกอยู่ แล่นใส่ตำบักหุ่งก็บ่ทันนึงจะได้ไปซื้อ น้ำร้านมากินเอา
อืม
อยากกินแบบนี้อ่ะ ชิมมึงไปทำไม
ชิมแล้วเบิดหลายตอนละ
หวานสมชื่อมัน หน่อไม้ดิบ ยังบ่จัก <laughs> กินหน่อไม้ดิบ ยิ่งกระตดให้ผัวดมสนะยามมื้อแลง
อืม หันแต่เข้าตรวจละเต้
บ่เดือดร้อนไผ แม่นค่ะ รับได้ก็รับบ่รับไม่ได้ก็วิ่งหนีโลด
อืม
รับได้ก็ดมเอา <laughs>
ไปจนวินหัว แต่ก็สู้ตายค่ะแซ่บ
ครับแซ่บญ้อนมีผักหลายอย่าง บัวแบ้นี่สุดยอดเนาะ
เออบ่เคย
บ่ได้กินโดนนะเป็นแต่เอาพันธุ์ไว้เด้
พี่บ่เคยพี่บ่เคยเห็นจักเที่ย
เสียบไว้ บัวแบ้
เห็นแต่เขาเจ้าขาย
กับลาบไก่ลาบเป็ดได้เบิดตัวเนี่ย ป่นปลา
อืม กินแต่เคยกินแต่สายบัวลายบัวจั่งซี้แหม
ลาบปลา เบิดผักเบิดสวนแล้วพี่น้อง เบิดผักมาเป็นสวนละ กินอีหลีซะ
เน้นกินบ่เน้นเว้าในทางนี้ <laughs>
จ้ะบ่ได้เฟก <laughs> บ่มีความเฟก เพราะมันแซ่บอีหลี มันหิวมาหลายมื้อแล้ว <laughs> อยากเคยปันงัวกินหญ้า ติดฮอดแขน หญ้าฉันกินหญ้า
อิหยังมันเส้นๆ <laughs> คือหักอะ
เส้นคือเส้นข้าวปุ้นนี่เนาะ บ่ต้องมีข้าวปุ้นเลยมื้อนี้ ผักมันชนะข้าวปุ้นเลย
อืม
มื้อนี้
กรอบๆเนาะ
บัวแบะ คำว่าแบะ ย่อหมายความว่ามาจาก น้อย แบะแท้คือแบะแท้
บ่
นั่น อยู่ทางบ้านแบ้ตัวน้อยนี่นะ
อืม
มันก็คือเรียกว่าบัวน้อย แต่มันบ่มีกลิ่นเลยเนาะ
อืมบ่มีกลิ่นบัวเลยบ่มีกลิ่นขี้ตมบ่มีกลิ่นหยัง
บ่มีกลิ่นอิหยังเลย กินไปซื่อๆ บ่มีกลิ่น บ่คือผักคะนองมาผักคะนองมามีกลิ่นหอม แต่อันนี้มันจะมีรสชาติก็บ่มีบัวเลย
อืม
บ่มีรสหยัง
บ่มีกลิ่นของบัวเลยเนาะ
จ้ะ นั่น อิหยังกัดกัน
ใช่ล่ะ
หมดบ่
อืมหมดลงไปแล้วนี่ๆๆๆหมดปีก
ผักก็แซ่บ
อืม
มันจะแนวแบบผักพื้นบ้าน
หมด <laughs> ผักกะแซ่บ
มดกะยัง
แต่มด มดก็กัด <laughs>
มดปีกมันกัดแบบจิ๊ดๆๆๆมาเลยเด้
อืม
กัดมาน้ำทางเลย
ใบอันนี้มันกินได้บ้างกินกับตำบักหุ่งได้บ่
คันแซ่บ เอ๊ะ ใบประกอบได้
อืม
สมอันนั่นดีอ่ะ
อืม
เด็ดๆมาเบิ่งมา แม่น หักโลด แม่น หักโลด หักมา น้ำมันจะบ่ค่อยขึ้น โอ้แซ่บหน่อไม้
ลองดูสิ
บางหันมัน บัวอันนี้มันบังตำบักหุ่งบ่เห็น
เออ มันก็บ่ขึ้นมาพี่เนาะ กินสิบ่ดังคิดพ้อ
มันหิวเด้
วางเลยก็วางเด้ ส้มเนาะ
เอาส้มๆฉันกินกับลาบ
อืม บ่กินเมี่ยงแซ่บ ส้มดีแท้ว่ะ กับหยังเกาะ
ว่าจะเป็นผักคิดว่ากินได้เบิดแล้วก็ตำบักหุ่งละ ตอนแรกคิดว่าผักขึ้นฉ่ายบ่เคยมากินกับตำบักหุ่ง
ยายนั่นกินกับใบยะนางพุ่นเนาะ <laughs> ยายหยังวะฉันซื้อมาเลยใน
ใช่อะ
YouTube นี่ล่ะ
มีใบยะนางบ่
อืม
ได้เบิดอะ
อันอย่างนี้ติ
ว่าจะ
มาแต่
คนมัก
มาแต่บ่เบียดเด้
เราขออนุญาตไปตดว่าท่านเรายังหน่อไม้ดิบ
มันคือออกฤทธิ์ไว้เนี่ย
เราบ่เคยกิน เราบ่เคยกินจักเทื่อ
<sighs> มายืงมายืงมาแท้ ไม่อยากอายเพิ่นแท้
นี่มาตดให้เพิ่นดมไปหาตดให้ผัวเพิ่นดม
มันกันไปบ่ได้เนาะ
เราจังสิภูมิใจได้ดมตดเมีย คันมีกุ้งเนี่ยมันแก้มดีกับแก้มได้ดี เอาแม่พูดละตัว
มาส้นกุ้ง
มันเหลือตั้งเยอะปุ่นว่ามันที่เหลือหน่อยๆ ฮะ
ส้นกุ้ง
อืม อืม อืม
มีแต่ขี้มา
เดี๋ยวว่ามันจะกินตำบักหุ่งบ่แซ่บ
เบิ่ง
เต็มบ่
กินปะ กินกับพ่อบ่ครับ
ได้กินอยู่บ่
บ่ได้กิน
คัน
มีแต่มด
มดย่องมากแล้ว มดปีก
ทั้งหมดทั้งอันแมงบ่งเนาะเฮียนี่เนาะ
อยากกินบักมู
เอากินไหมลูกอ่ะ
กินไหม เอาไปกิน
อืม
เอาแม่ปากกินไหมหรอก
อืมเอาโลด
กินแล้ว
บ่อยากอันเละบ่อยากกินอันเละ
นั่งกินนี่บ่
เอาบ่เละได้เหรอ
บ่มีเละบ่มีเละ
จับเบิ่งเอามือจิ้มเบิ่งถ้ามันเละก็บ่ต้องกินลูก
จับเบิ้งก่อน
อืม
แซ่บผัก
คันบ่มีผักเส้นนี่สิแสบท้องเอา
โอ๊ยเหยียบบ่เข้า
เอา รุนแรงๆหน่อยสิ
มันไม่กินหยิบกินเลยพี่กันไปใส่คือบ่มาออกคลิปน้ำมัน
เอาคีบเอาบ่ซั่นน่ะ คีบเอาบ่ซั่นน่ะ
ยิงกันได้โทรศัพท์ไปเลย
เหยียบบ่เป็น
มันมาเสียบฮะ
พี่กันบ่เล่นน้ำแล้ว
อืม <laughs>
เป็นไผ่บงหวานนะ
อืม
อันเดียวกัน
อืม
ถ้าบ่อยากให้มันเงียงกะ ลวกๆมันไง
อืม
มันก็บ่เงียงหรอกให้มันสุก อารมณ์เดียวกันกับเรากินมันแก้วกินถั่วงอกค่ะ
อืม
กินแล้วมันสิตดนะ
ต้องออกกินกันยังบ่ล่ะเนี่ย
สุดยอดเลยคันได้กินนะเบิดมื้อ
บ่ บ่ แล้วแต่คนบ่หึ
แล้วแต่คน แล้วแต่คน ตอนนี้ต้นเกรงใจพี่น้อง
อืม แซ่บผัดอันนี้อยู่
ผักอันนี้ก็เป็นยังหรอก
อืม
เป็นหยังบ่อยากกินข้าว
เป็นด้วย มันหน่อย กับมันแซ่บ ผักน้ำมันใส่มันใส่ หมู่เฮาเนี่ยบ่ให้ผักเด้อค่ะ ผักอันนี้กินได้เบิด ว่าแต่มันกินได้ บ่กินแต่เนื้อมันเบียร์
แม่น
พี่กันเฮ็ดจนหาวพา
เขาคือกินฮอด
พี่กันเฮ็ดหาวผาจนสิล้มแล้วน่ะ
อยู่ทอดหัวหนังนะ
เบิ่งติล่ะ
ก็กินฮอดใบพันห้า
ขับรถคันบ่ย้าน
อืม
โอ้อาขี้ดื้อ
อืม
บ่แซ่บ
มันจังส่วง
ช่วงขี้แตกละติ
เพราะว่าได้ผักอันนี้มาก็คือพ่อตำบักหุ่งเลย ตำคือตำบักหุ่งแต่ว่าใส่แต่ข้าวปุ้น
อืม
ตอนแรกว่าสิตำข้าวปุ้นแล้วก็มาใส่กุ้งนี่ล่ะ
อืม
รู้ว่ามื้อนั้นมันได้กินแล้วบ่อยากมาเลยอยากกินตำบักหุ่งดีกว่า แซ่บอยู่ตำข้าวปุ้น ตำกินดูอยู่ พี่น้องกินมะม่วงแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะม่วงแอปเปิ้ล
กินบ่เบิด
มันสีชมพู
อันนี้มันแก้มแดง
คือบ่กินล่ะเนี่ยแม่
คืออันกินไหนค่ะม่วงใบโบกเนาะ
เออนั่นล่ะจังว่าอันมากกิน
ยิ้ม
ถ้าบอกม่วงกินหลอด
อยู่ตลาดมีบ่ม่วงใบโบก
นี่มันบอกม่วงกระสอ
อยากกินมะม่วงใบโบกคันมีซื้อไปให้หน่อยนะเด้อ
ม่วงกระหล่อนได้ต้นมันอยู่นั่น
มะม่วงใบโบกบ่อยากกินมะม่วงใบโบกคันมีซื้อไปให้จักสองจานนะได้จานละ3 จาน50
อยู่บ้านชัยภูมิมันก็ ปีนี้บ่ออก
มันอยู่บ้านก็บ่ออกคือกัน
มันบ่ออก
คันเขาเจ้าจ่ายจานละ 20
อยู่โพนทองก็มีบ่
3จาน50
แต่บักม่วงกระสอมันบ่แซ่บนะมันบ่แซ่บส่ำกะหล่อนนะ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
มันออกจาก คันๆพร้อม ยางมันหลายกระสอ
บ่จักบ่รู้จักแต่มะม่วงใบโบก
ใบโบกกับบักม่วงกะหล่อนกะล่อน
บ่
กะล่อน
บ้านเอื้อยเอิ้นแต่มะม่วงน้อยมะม่วงใบโบก
มันแซ่บเด้อตัวน่ะยามสุกแล้วมันหอมแบบ เอาซื้อกินเบิด กระด้งหนึ่ง ตอนอยู่บ้านเป็นเด็กน้อยอ่ะ
อืม
กินแค่แล้วเป็นกระด้งอ่ะดูดดูดกินแค่ ดูดกินเลยหล่อนไหนพร้อม
มักบ่มักกิน
ปากหล่อนไหน
มักกินอั่นใบโบกแหม
บ่
มักเอาข้าวใส่แหม กัญญาก็มักกิน
เอามีปาดให้แล้วนะ
โอ้
โอ้ มันเสียนมันหลายบ่
ไม่
เอาเลยทำยังไง
อุ๊ย
ข้างในเป็นไง
<laughs>
<laughs> ข้างในเน่าบ่ ข้างนอกดูสุกใสข้างในตาติ้งหน่ง
เธอ
ข้างนอกมันตาติ้งหน่งมันกินไม่ได้ทิ้งเลย
เห็นมันนะ
ทำไมเอ้าปาดเอาซะหน่อย <laughs> ปาดน้อยเน่าให้หมูกิน โตก็ได้กินน้อยเน่ากันละ มันคล้ายบอกมันกี่หลอนอีก เอาไงคะ เดี๋ยว แซ่บแซ่บพี่น้องบักม่วง บนน่ะมันผู้เฮ็ดให้กินนะ
อืม
แซ่บ ก็บอกมันจะหล่อนดี
อืม
ว่ามันหอมดีอยู่
เนาะ
เอาไปกินนะ เอาไปกินนะ ไปฝากนะ แม่เราซิมนะ
อืม
พวกมั่งพวกอันนั้นเอือกเอาไปด้วย แบ่งไป นี่ก็กินมาไว้ หลาย
อิ่มหยัดบ่ลง
ๆตายย้อนความกินแหละ
อืม
ตายย้อนความกินใครก็อดก็อยากเด้อพี่น้อง
ไปเลย
พี่น้องเอ้ยว่าติ <laughs> ไผว่าเมืองอีสานเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า
อืม
มันสิโปบ่ล่ะบ่แต่งสร้างไรไปดอกนะพี่น้องเอ้ย อยากกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องของกินตามฤดูกาลเฮาน่ะ หลายๆครับเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำดอก อุ้ยคือสีงามแท้น้อยเนี่ย
มันก็ได้กิน
เอาเว้ย <laughs> บ่จ้าว่าสิเอาใส่ปาก
โอเคครับได้แล้วครับ
โอเค
ไอ้กันมาแล้วไอ้กันมาแล้ว
โอเค แซ่บ บ๊ายบายพี่น้องพบกันใหม่แล้วหาเมนูแซ่บๆมาสู่เบิ่งอีกเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า ยิงการมาหยัง
มาอย่างก็ทายแล้วแล้ว
มามาได้แล้ว
เฮ้ย
มากินบักม่วงกี่
ปิด